สวัสดีครับผมคุณผู้ชมวันนี้เราจะกลับมาพบกับ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะครับโดยวันนี้จะมี ต้นมะรุมนะครับผมซึ่งจะมีคุณสมบัติ ช่วย ให้สุขภาพร่างกายดีหลายประการด้วยกันนะครับผมฮะ เรามาดูลักษณะลำต้นกันนะครับผม ฮะต้นนี้ก็จะสูงสูงกว่าตัวผมนะครับผม สำหรับต้นนี้นะครับผม ลักษณะใบก็จะเป็นใบเล็กๆนะครับผมก็จะนะครับ ก็จะมีทั้งใบที่มีความสมบูรณ์แล้วก็ใบที่ เริ่มที่จะโรยลาไปแล้วนะครับ นะ อันนี้คือไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลยนะครับสังเกตดูครับผมวัชพืชขึ้นโดยรอบเลยครับผมไม่มีการใส่สารเคมีนะครับ ครับ นี่ก็เป็นสวนจาก ท็อปสตาร์ฟาร์มนะครับผมลองดู เนี่ยครับผมพื้นที่ทั้งหมดนะครับผมที่เห็นกันอยู่นะครับก็คือจะปลูกใบมะรุมทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะปลูกคั่นระหว่างต้นยางพาราครับผม